ก็ขอเกาะกระแสกับเขาบ้างครับ เรื่องราคาไฟแพงน้ำมันแพง หลังนี้ปกติเมื่อก่อนเคยจ่ายอยู่ พันสี่ร้อย ครับ ตอนนี้ขึ้นมา สองพันสองร้อยห้าสิบ จะว่าใช้แอร์เยอะก็ไม่ใช่ ใช้เท่าเดิม แต่อาจจะอากาศภายร้อน ภายนอกร้อนที่มันบวกขึ้นมา สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนที่เขาบรรยายก็อาจจะใช่ครับ แต่พอมาดูคำนวณแล้วจาก พันสี่ร้อย มาเป็นพันสองพันสอง นี่มันขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยสำหรับหลังนี้ สำหรับหลังนี้ก็เช่นกันปกติ สองพันแปดร้อย มากสุด สามพันหนึ่งร้อย ครับ ตอนนี้ สี่พันห้าร้อยสามสิบสาม บาท ซึ่งจริงๆแล้วคนที่ใช้แอร์บ้านนี้ น้องเขากลับไปบ้าน สิบ วันนะครับ ไม่ได้ใช้อยู่ สิบ วันยังขึ้นขนาดนี้ บอกเดือนหน้าจะขึ้นค่า เอฟ ที คือเดือนพฤษภา ถามว่าจาก สี่พันห้าร้อย ผมว่าทะลุ หกพัน แน่ หลังนี้ หลังนี้ก็น่าจะทะลุ สามพัน แน่ ก็เห็นนักการเมืองออกมารณรงค์หาเสียงกันใหญ่ครับ ถ้าได้เป็นรัฐบาลจะช่วยเรื่องค่าน้ำค่าไฟตอนนี้กำลังร้อนกับค่าน้ำมันจะทำให้มันถูกลง ก็อยากจะรู้เหมือนกันที่หาเสียงคืออะไรตัวเองเป็นรัฐบาลอยู่ไม่ใช่หรือ แล้วจะมาบอกว่าถ้าเป็นรัฐบาลจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ยังไง ก็เสียใจครับ มีคนที่รัก มีพรรคที่ชอบอยู่ในใจแล้ว เรียกคนทำงาน เรียกพรรคที่ชอบครับ ก็คือพรรคไม่ชอบแต่จะเอาคนทำงาน พรรคที่ชอบแต่ไม่เรียกเอาคน คำตอบเคลียร์ไหมล่ะครับ เรื่องค่าน้ำค่าไฟก็หาเสียงกันไป ตามแต่พวกหมู่เจ้าจะคิดไปทำไป เนี่ยแพงครับ ถ้าบอกว่าใช้ไฟเยอะก็อย่างบ้านผมใช้เท่าเดิมแน่ แต่ค่าของแอร์ความร้อนข้างนอกอาจจะทำให้มันขึ้นก็เป็นไปได้ เซ็งเซ็งเป็ด